ปิดตำนาน ราชินีหนังบู๊เมืองไทย หม่อมหลวงสุรีวัลย์ สุริยง เสียชีวิตแล้วด้วยวัย ห้าสิบเก้า ปี คุณปุ้ม หม่อมหลวงสุรีย์วัล สุริยง หรือหม่อมหลวงสุริกร สุริยง อดีตราชินีหนังบู๊ภาพยนตร์ไทย และอดีตผู้ประกาศข่าวกีฬา เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังมีอาการไม่มีแรง ก่อนจะตรวจพบว่าเส้นเลือดในสมองแตก ต้องผ่าตัดสมองด่วน ก่อนพบมะเร็งในรังไข่ หม่อมหลวงสุรีย์วัลเกิดเมื่อ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้า เข้าสู่วงการภาพยนตร์ครั้งแรกเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในภาพยนตร์แนวบู๊เรื่องเพชรตัดหยก คู่กับสรพงศ์ชาตรี ฉีเส้าเฉียน และนันทิดาแก้วบัวสาย กำกับการแสดงโดยคม อรรคเดช และสามารถคว้ารางวัลตุ๊กตาเงินดาวรุ่งฝ่ายหญิง และต่อมาได้รับบทแสดงแนวบู๊เรื่อยมา จนได้รับฉายา ราชินีหนังบู๊ มีผลงานแสดงบทบู๊ตามมาต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยนักแสดงนำที่แสดงคู่กันมากที่สุดคือสรพงศ์ชาตรี และทูลหิรัญทรัพย์ ต่อมาเป็นผู้ประกาศข่าวกีฬารายการทันโลกกีฬาช่วง Have a Nice Day คู่กับชนินบุญรายสามีทางช่องสาม